ยี่สิบเอ็ด เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วครับสำหรับการสิ้นสุดงานเกษียณราชการการสำหรับคนที่อายุ
ค่ะ
หกสิบ ปี
ค่ะ
ก้าวเข้าสู่ถนนที่ หกสิบเอ็ด
ใช่
ครับซึ่งเช่นเดียวกันนะครับขณะนี้ทางกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่
ค่ะ
สามสิบสาม ครับได้จัดพิธีอำลาผู้เกษียณอายุราชการนะครับและผู้เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลรุ่นที่ ยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ พันตำรวจเอกอภิชาติรักพงศ์ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม เป็นประธานในพิธีอำลาผู้เกษียณอายุราชการและผู้เข้าร่วมโครงการปรับเปลี่ยนกำลังพลรุ่นที่ ยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในงานมีการสาธิตการแสดงชุดปฏิบัติการระดมกวาดล้างข้าศึกสมมุติกลุ่มขบวนการลาดตระเวนพบกลุ่มข้าศึกเกิดการปะทะกันจึงเรียกขอกำลังสนับสนุนทางอากาศและดำเนินยุทธวิธีต่อเนื่องตรวจค้นตรวจเช็คกำลังพลและอุปกรณ์พร้อมเคลื่อนที่รถหุ้มเกราะครับ
จากนั้นผู้เกษียณอายุราชการเริ่มเดินลาดตระเวนจากจุดกองรักษาการไปยังลานพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อประกอบพิธีปลดเป้วางปืนซึ่งสื่อความหมายถึงการหมดสิ้นภารกิจของผู้ที่ครบอายุเกษียณราชการโดยนำอุปกรณ์เครื่องแบบและอาวุธประจำกายของตำรวจตระเวนชายแดนทั้งเป้สนามและอาวุธปืนเล็กยาว เอ็ม สิบหก ซึ่งเป็นอาวุธปืนประจำกายของตชดทุกนายมาเป็นสัญลักษณ์ในการอำลาชีวิตราชการโดยมีญาติพี่น้องต่างนำดอกไม้มามอบให้เป็นกำลังใจกันอย่างคึกคักเลยค่ะ
คือดูไม่ออกเลยนะครับว่านี่คือผู้เกษียณอายุราชการเหมือนอายุยังไม่ถึงหกสิบเลยนะครับ
ใช่ค่ะก็
ครับซึ่ง
ค่ะ
ช่วงนี้ในแต่ละหน่วยงานก็คงจะมีกิจกรรมงานเกษียณเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะก็ถือว่าเหมือนเป็นการเลี้ยงฉลองให้หลังจากที่ทุ่มเททำงานมาตลอดทั้งชีวิต